ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านกกตูม ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านกกตูม โรงเรียนบ้านกกตูม ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ 99 หมู่ 1 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 142 คน ข้อมูลด้านบุคลากร ครูและบุคลากรด้านการศึกษาทั้งหมดจำนวน 18 คน บริหารงานโดย นายก้องนภัส ฤทธิธนาทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกตูม รายงานผลการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านกกตูม ประจำปีการศึกษา 2564 กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงานในที่ต่างๆ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ส่งเสริมให้ครูรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ส่งเสริมให้มีความรู้ด้านวิชาชีพ กลยุทธ์ที่ 2 ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการอบรมต่างๆ กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน นักเรียนนั่งสมาธิหลังพักเที่ยงก่อนเข้าเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมตามประเพณี ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีจิตอาสา กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ กิจกรรมเพาะเห็ดในโรงเรือน กิจกรรมเรียนรู้การดูแลต้นยางและการกรีดยาง กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ กลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านกกตูมใช้รูปแบบการบริหารแบบแฮปปี้โมเดล ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาจากศิษย์เก่า ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านผลงานสถานศึกษา